อ๋ออยู่ทางเข้านะ โอเคเราตามหาพ่อหมอ นะพ่อหมออะไรนะที่เข้ามา
นี่ไงพี่คนที่หนูทักมาในเพจอ่ะ
อ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปอธิษฐานเลยพี่มาจากไหนนะ
มาจากชลบุรี
อ๋อชลบุรี คนทัก
หนูถูกรางวัลที่2จากท่านนะ
ฮะ พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
ใช่อธิษฐานจิตเคยเจอวันแรกอ่ะ
โอ้เหรอ
แล้วบอกว่า
อ่า
ขอให้ มีบุญหนุนนำและได้มาไหว้ท่าน แล้วก็ถูกจริงๆ
โอ้
แต่รู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะต้องถูกมันมีเซนส์ว่า เดินไปบอกญาติพี่น้องเลยนะว่า เนี่ยจะถูกหวยกับงู ยักษ์เขาเจอขึ้น 15 ค่ำแรม 11แล้วก็เจอวันที่28ของน้องกุดไนท์28แล้วก็ดูเพจในเพจคุณมาตลอดว่าไม่เจอน้องเขาอีกแล้วมาดูเพจคุณจอ
อ่าครับ จอนนี่ครับผม
นนี่ใช่ แล้วก็ทักคุณมาแต่ก่อนหาที่อยู่ไม่ได้แล้วคุณก็บอกว่าสาธุจะให้ดูถูกวันที่ 2
ผมได้ส่ง location ให้ไหมคนพี่เพราะว่ามีคนทักผมเยอะผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวผมก็บอกตำแหน่งนั่นแหละ
ไม่ โดนรางวัลที่2จริง
ไหนๆขอดูนะเอาไปขึ้นเงินได้ยังเนี่ย
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นแล้ว
แล้วก็พาญาติพี่น้องเช่ารถตู้มา
มากันกี่คนแล้วเนี่ย
มากันประมาณ10 กว่าคนอ่ะ
โอ้10 กว่าคนเลย
ไม่มีเน็ตอ่ะ ไม่มีเน็ตอ่ะ ทำไงอ่ะไม่มีเน็ตจะเปิดเฟซบุ๊กไม่ได้
ใน รูปถ่ายไหม กดดูรูปถ่ายก็ได้ไม่ต้องดูในโพสต์ก็ได้
รูปถ่าย นะ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไม่รู้กันนะ ไม่มีต้องรอเดี๋ยวรอคนเดินมาก่อนกัน แชร์เน็ตได้ไหมอ่ะ ทำไมเราไม่มีเน็ตเราก็ใช้ AS 1 2 call นะ
AS นี่ใช้ไม่ค่อยได้ของผมก็ไม่ค่อยเร็วตัวเนี้ยแต่เน็ตเร็วจะอยู่เครื่องโน้น นะ ดูได้ไหมเครื่องนี้
สุดยอดเลยได้มา
แล้วก็
ขอบคุณค่ะที่ช่วย แล้วก็ เคยเห็นว่าใส่ชุดสีขาวแล้วแบบลอยอย่างนี้เลยอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะเนี่ย เลย400,000
หนึ่งใบได้400,000นะครับ
สองใบค่ะเนี่ย
อ๋อสองใบ
แสนละสองค่ะขออนุญาตก่อนนะ
โอเคโอเคเชิญเลยพี่ ที่พี่เขาถูกรางวัลที่2นะครับผมนี่ จะ จังจัง เดี๋ยวนะครับขออนุญาตถ่ายรูป ให้ปิดหน้าไหมพี่เวลาเอาไปโชว์
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่
เปิดได้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวนะผมกดผิดแต่แป๊บนึงนะ
จะพอมียินดี หนูจุดตามไหมเนี่ยยายตามที่เขา ต่อไป
เนี่ยเทียนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
จุดตามที่เขาตามไปเลยก็ได้
เดี๋ยวขอให้ไปหน่อย
แต่คุณพี่จอนนี่บอกพิกัดได้ตรงขอบคุณมากนะคะถ้าไม่มีพี่ก็ ยากหน่อย
อาจจะมาไม่ถูกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้เพจพี่อะถึงบอกคนรถได้อะไรได้แล้ว